น้องเติ้ลมาแล้วครับน้องเติ้ล
แล้วจะโดนแล้ว พี่โอ๊ตเดี๋ยวเข้าไอ้นี่ มาที่ไฟ
เดินไประวังระวัง
นะครับ
ดับเลยพี่โอ๊ตดับเลย
กูดับแล้ว
ไหนละ
เดินหน้าอีกเปล่า
ได้แล้วไม่ต้องแล้ว
เดินหน้าไปหา
ตัวใหญ่ว่ะตัวเริ่มเลย
เฮ้ย
ใหญ่ปะ
ใหญ่
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนวิ่งไอ้คันเบ็ดมึงอะมันฝังมาเพื่อน เอาไปดีเอา วางให้
ตัวหลุดว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวหรอก
เกิดได้กลับบ้านแล้วเว้ย
อย่าให้โดดนะ
ลงไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์อีกแล้ว
เน้นๆหน่อยทำหน้ามันๆหน่อย
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว ลงไปแดกอีกแล้ว ตัวใหญ่ไปเริ่มเลยเ
เล่นไปเถอะเวลามีเยอะแยะ เหลือกี่สี
ประมาณ2 สี เบรกไม่มีเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ยโคตรตื้อเลยนะ ตื้อเติ้ล
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ
จริงๆใหญ่จริง
ดู มันตื้อมากเลยอ่ะ
ข้างนอกด้วยข้างนอกน่าจะใหญ่ขึ้นอีก เอาตัวนี้ก่อน ได้ตัวนี้กลับบ้านแล้ว
หวานเจี๊ยบ
พอ
เหี้ยตกใจ
อุ้ยเหี้ยกูไอ้เหี้ยกูก็เหวอเหมือนกันเมื่อกี้นี้เหี้ย
สัตว์
อะไร
เต็มข้อแล้วแหละ ได้แค่นี้แหละถ้าหลุดก็อย่าโทษผมนะ
กูเห็นวัดโคตรแรงเลย ไปเรื่อยโอ้ย มันดึงอยู่เหรอหรือติดอะไรวะ
ดึงมันดึง
อ๋อ
โหมันต้องน่าจะใหญ่มากอ่ะใหญ่ปะ
น่าจะใหญ่น่าจะหลายโลอ่ะ
ดูมันตื้อนะไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่เลย
ปักเลยอ่ะ ว้าวน้องเติ้ลอีกแล้วว้าว
อาจารย์โอ๊ตว่าไงครับอาจารย์โอ๊ต
ก็พี่บอกให้ตีอ่ะ
แน่นอนครับ
อาจารย์โอ๊ตนี่เป็นมือช้อนอันดับหนึ่งครับของวันนี้
วันนี้ผมเป็นระดับหนึ่ง
แล้วไปแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่โดดเลยนะ แต่ดีแล้วแหละอย่าให้มันโดด เดี๋ยวเยอะให้หมดเลยแล้วก็ตักทีเดียวเลย
มันลงไปลึกเว้ยพี่ 20 เมตรต้องมีนะ
มันอยู่ลึกเนี่ย
เนาะ
จริง
กดลึกมากเลยเหรอ
วิ่งไป เยอะมากดคัง
เออว่ะเป็นไปได้นะเว้ยพี่
อะไรก็เอาเหอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย กดคังกูไม่กลัวครับกลัวสวาย <laughs> ติดทางสวาย
ไอ้เหี้ยพี่โอ๊ตจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวเป็นไปได้เลย
เอ้ย ปากกายเหี้ยมึงเชื่อกูดิโอ้โหเรามาตกปากกายเหี้ยปลาสวายเสวยเหี้ยเลย
พี่มอเตอร์ไกด์ขึ้นหน่อยดิเดี๋ยวมันไปหัวไปแล้ว
ใช้กูทุกวิถีทางเลย
ใกล้ขึ้นยัง
มันกดมันกึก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 เงี้ย
เหรอ
เนี่ย ทำไงอะ
ไหน
เออเยอะเลย
เออเยอะ ได้รู้
เดี๋ยวว่าไอ้เหี้ย
ได้แล้วอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้ เฮ้ยเถิดแล้วเว้ย
เฮ้ยเหินก็จะโดดเหรอ โหมันใหญ่ขนาด ฮะ
ระวังเบ็ดตกน้ำ
ตัวเดียวเลิกแต่คนเนี้ย
ไม่ต้องให้มอเตอร์ไกด์ช่วยเลยเฮ้ยเดี๋ยว จะเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยรอดไปดิรอดไปดิ รอดไปดิหมุนรอดแล้วหมุนด้วยดิอย่าให้หย่อนดิ
นี่มันไม่ไปเว้ยพี่นี่ละ
นี่เห็นแล้วขาวๆแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเลย
มันเริ่มเลย โอ้ยเฮ้ยโคตรใหญ่อะตัวเนี้ย